House of Benedict คาเฟ่เปิดใหม่ในเมืองพัทยา จุดแรกนะคะ เราเดินเข้าไปนะคะ จะเจอกับจุดซื้อตั๋วนะคะ หรือซื้อบัตรเข้าคาเฟ่นั่นเอง แล้วก็สามารถมาซื้อตั๋วได้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเขานะคะ ก็จะมีใบส่วนลดด้วยนะคะสำหรับเครื่องดื่มแล้วก็ของกินนะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เป็นโกดังใหญ่ๆนะคะ มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้นะคะจะมีสุนัขเฝ้าทางเข้านะคะ ก็ทักทายเขาหน่อยเนาะอ่ะข้างในนะคะคือเดินถ่ายรูปได้เพลินมากๆ แล้วก็มีคาเฟ่ที่นั่งแบบหลายจุดมากๆนะคะ ในส่วนของวันนี้นะปางมาวันธรรมดาค่ะ คนก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนก็อาจจะเยอะนิดนึงเนาะเราก็อ่ะเดินไปถ่ายรูปไปนะคะ วิวก็จะประมาณนี้เลย ที่ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะมากๆ นี่จระเข้ตัวนี้คือแบบเหมือนแลนด์มาร์กเลยหรือเปล่า ใครมาคือแบบต้องถ่ายนะคะ ภายในนะคะก็จะมีสองชั้นนะคะ มีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนให้เราขึ้นไปถ่ายรูปได้เลย โซนนี้ก็จะแบบน่ารักน่ารักอบอุ่นมากๆนะคะ จะเป็นเหมือนกับว่าห้องนอนที่ไม่ได้นอน เพราะว่ามีเอาไว้เล่นค่ะ ส่วนอีกห้องนึงนะคะก็จะเป็นสไตล์แบบว่าหญ้าๆฟุ้งๆประมาณนี้เลย ให้โทนที่แบบอบอุ่นมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีร้านเครื่องดื่มนะคะ ให้เราสามารถสั่งเครื่องดื่มกันได้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นพวกน้ำผลไม้นะคะ ปางก็สั่งน้ำแตงโมปั่นมาค่ะ รสชาติก็หวานชื่นใจเลยค่ะ นี่เลย คนนี้คือเขากินไม่หยุดเลยค่ะ ส่วนมุมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่ต้องมาถ่ายรูปอีกเช่นกัน เป็นน้องม้าหมุนอย่างนี้เลยค่ะ มายืนถ่ายรูปได้แบบเออ ได้แสงได้สีที่แบบสวยมากๆเลยค่ะ ไปต่อกันที่ชั้นล่างนะคะ ด้านล่างก็จะมีเรือให้เราได้ไปถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้เลย ตรงนี้ก็แบบโมเดลชอบมาก ร้องให้ขึ้นหลายรอบเลยจ้า ภายในคาเฟ่ของเขานะคะ ค่อนข้างใหญ่มากๆ จะบอกว่าปางไปมาเนี่ย เดินยังไม่ทั่วทุกมุมเลย และแต่ละจุดนะคะ เขาก็จะมีร้านน้ำ ร้านขนมนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ แนวแบบอิตาเลียนโซดา แล้วนี่ก็เป็นคนที่มาเที่ยวคาเฟ่เหมือนกันนะคะ เขาแต่งตัวได้น่ารักเข้าคอนเซปต์คาเฟ่เลย เลยขอถ่ายรูปซะหน่อย และก็ยังมีอีกหลากหลายมุมที่ปางยังเดินไปไม่ทั่วนะ ถ้าใครมีโอกาสมาที่พัทยาก็อย่าลืมแวะมาที่คาเฟ่นี้ได้เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับหาดจอมเทียนเลยค่ะ ใครที่ผ่านมาก็แวะมาที่นี่ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของปางด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน